สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ครับ อยู่ในบรรยากาศแบบนี้ ครับผม
แบบแห้งแล้งแห้งแล้ง
บรรยากาศตอนแรงๆครับ บรรยากาศตอนแรงๆหน้าสนามโรงเรียนนะครับ หน้าสนามโรงเรียนข้างหลังนี้ก็จะเป็น
วางสนาม
ธงชาติพี่น้อง <laughs> โอ้ย เห็นเสาธงเราคิดถึงบรรยากาศตอนเปิดเทอมพี่น้องเอ้ย คิดถึงเด็กๆนะครับ ไม่ได้เปิดเทอมมานี่ก็ โอ้ นานแล้ว อ้าว
ปิดตั้งแต่
5 4 3 2 action
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
ชิมหน่อย
โอ้ไอติมอะไรเนี่ย โมจิอีกแล้ว โมจิอีกแล้วครับท่าน โอ้โห
อันนี้ก็จะเป็น
เหรอ ซองสีไหนมันเนี่ย
ไอติม
รสอะไรรสอะไร
สีแดงช็อกโกแลต
รสอะไร
ช็อกโกแลต
รสช็อกโกแลต
เปิดข้างในก็จะมี
ไหนแบบไหน
ไอติม
กี่บาทเนี่ย
โอ้โห
20
พ่อชอบอันเนี้ยพ่อชอบตรงนี้มันดู
เธอ
ด้วย
นี่
เนี่ยถ้วย
20
เอาไปใส่นี่ได้ไหมใส่พวกโจ๊กพวกอะไรได้ไหม
เอาไปทำน้ำแข็งไง
โอ้โห
เก็บไว้ทำน้ำแข็ง
แข็งนะ
<laughs> นี่ซอง เล่ๆกินแต่สีนี้ มันน่าจะมีสีหนึ่งนะ
สีฟ้า
สีฟ้า
ใช่
กูตัวไปหาไม่เจอครับท่านผู้ชม นี่ครับ
มีรสนมด้วย
รสนมด้วย นี่ครับ ตอนนี้เราก็ นี่นะครับ บรรยากาศแรงๆตอนเย็นๆไม่มีอะไรเยอะ ก็พาเด็กๆไปเดินเล่นนะครับ อันนี้ก็แอบไปซื้อมาที่เซเว่นนะครับ <laughs> คนเยอะเราก็แอบเอาเนาะ เป็นไงบ้าง อร่อยไหมแม่ชิมด้วย
มือ
อันนี้แม่ตุ๊กกี้ได้อะไรน้ำส้ม
น้ำมันลง
<laughs> น้ำส้มมิรินดาพี่น้อง
นิดหน่อย
เอาหมดแล้วเหรอ
พอมีแฮง
หมดยัง โอ้
เลียมือแล้ว
หมดนั้นเลยเหรอ
เย็น
เย็น
ไม่มีทิชชู่ด้วยนะ
<laughs> เอาเนี่ยกินไม่แบ่งมันจะเป็นอย่างนี้แหละท่านผู้ชม
เย็นขึ้นสมองไหม
<laughs>
ดังปึงเลย
เย็นจนดังปึง
ปากไม่ได้พอ
อร่อยรสแมวเหมียว โอ้
เลียออก
ดูนิ้วด้วย โอ้โห
เนี่ยตรงเนี้ย
มันติดจมูกแล้วมั้ง <laughs> กินตาแซบกินเป็นตาแซบ ไม่แม่กินด้วยทำไมไม่ซื้อมาสองอัน
ไปทาแผลมา
แม่ไม่เอาแม่ทุกเกียวน้ำส้ม กูตัวได้อะไรไม่รู้
น้ำเต้า
ได้น้ำเต้าหู้
โอ้ย
<laughs> โอ้ยมันก็เกินไปแล้วโอ้ย โอ้ดูที่ปากดูปากข้างบนน่ะ
เนี่ยมือล้างหรือเปล่า มือล้างมันเนี่ย
โอ้ท่านผู้ชมเฮ็ดไปทั่วไปเทียบ เกียงตับไหมเหลือแต่ฉลาก พ่อบอกให้เอาหมีแพนด้ามาด้วยแต่ว่าหมีแพนด้ามันซื้อมาไม่ได้ท่านผู้ชมถ้าซื้อมามันก็ละลายหมดนะครับเพราะว่าโรงเรียนเราห่างกันกับนี่ก็ประมาณเกือบ2 กิโลนะครับถ้าขี่มาเซเว่นก็ละลายหมด
5 กิโล
<laughs> อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ เรากินแล้วเราก็เก็บไปทิ้งขยะได้นะ ขยะอยู่ไหน
รีไซเคิล
รีไซเคิล เดี๋ยวพ่อจะเอา ชามนี้ไปนี่ไปใส่นี่ท่านผู้ชม ทำน้ำแข็งใส
ทำไอติมอ่ะ
ทำไอติมเป็นรีไซเคิล
ทำน้ำแข็งยักษ์
เนี่ยเอาน้ำแข็งใส่ไปนี่แล้วก็ไม่ใส่
เอาน้ำ ไม่งั้นก็เอาไปทำอันนี้ก็ได้บดใส่น้ำแข็งแล้วก็เอาฮีโร่บอยเทลงก็เป็นน้ำแข็งใสละได้ละ
น้ำแข็งใสยักษ์
เป็นการรีไซเคิล ใช่อ่ะสำหรับคลิปนี้น้องมีสุขกับแม่ตุ๊กกี้กับครูตั๋วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเรามาเดินเล่นนะครับวันนี้เราจะออกกำลังกายสักนิดหนึ่งนะครับตรงนี้แหละตรงลาน ข้างหลังนี่แหละเอาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะ สวัสดีครับ
ไปล้างมือกันนะ